ดีลลับเนี่ย
ครับ
ซึ่งไม่รายงานหัวหน้าพรรคเป็นดีลลับเรื่องอะไร
อ่าหนึ่งดีลลับในการล้มรัฐบาลประยุทธ์
อันนี้ยังมีต่อเนื่องรอแค่จังหวะ
มีมาตั้งแต่กันยายนปีหกสี่
สี่กันยาปีหกสี่
ดีลลับอันที่สองคือเข้าร่วมรัฐบาลเพื่อไทยในครั้งหน้า
อันนี้ชัดเจนเขาจับมือเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ตอนนี้เตรียมสละเรือพรรคเศรษฐกิจไทยควบรวมกับเพื่อไทยสู้ศึกเลือกตั้ง
อันนี้ขีดเส้นใต้ครับข้อนี้น่าสนใจว่าสละเรือคือเอาพรรคเศรษฐกิจไทยไปรวมเพื่อไทย
อ่ะ อ่ะ
แสดงว่าพรรคเศรษฐกิจไทยไม่มี
พรรคเศรษฐกิจไทยอาจจะมีแต่ไม่ส่งสสตอนนี้ที่มีข่าวเสมอที่เราบอกว่าทำไมผู้กองและพรรคเพื่อไทยกับคนแดนไกลคิดว่าเอาร้อยเอกธรรมนัสมามันวินวินและแถมจะมีศัตรูร่วมกัน
คือพรรค
คือภูมิใจไทย
คือภูมิใจไทยเออใช่ใช่
ใช่ไหมฮะอ่า
อันที่สามพอควบรวมปั๊บเนี่ยให้ผู้กองธรรมนัสนั่งรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยท่าทีของผู้กองธรรมนัสท่าทีของเศรษฐกิจไทยสุดท้ายแล้วเนี่ยจะยังสนับสนุนรัฐบาลอยู่ไหม
ครับก่อนจะสนับสนุนรัฐบาลหรือไม่รัฐบาลเนี่ยนะครับตอนนี้ในเศรษฐกิจไทยทำท่าจะแตก
ครับ แตกหรือว่าป่วน
เนี่ยปวดแล้วเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยนะครับ
หรือว่าแตก ครับ
ที่เกิดฉนวนนี้ขึ้นมาเมื่อวานค่ำๆเนี่ยมีข่าวว่าพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยาจะลาออกจากหัวหน้าพรรค
โอ้ถ้าแบบนี้ปั๊บคือไม่ใช่ป่วนเฉพาะเศรษฐกิจไทยมันจะส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพรัฐบาลด้วย
ถูกเพราะว่ามันเริ่มต้นเปิดสภาอย่างที่พี่วีว่าและมันจะเรื่องของมติเดิมเนี่ยลุงตู่บอกให้ลุงป้อมไปดูแล
ลุงป้อมบอกดูแลเอง
ดูแลเอง
พรรคเล็กกับเศรษฐกิจไทยดูแลเองยังสนับสนุนรัฐบาล
คำว่าท่าท่าทีของเสน้อยนะครับพลเอกวิทย์เนี่ย
อ่า ครับ
จะออกจากหัวหน้าพรรคและก็ไม่สามารถควบคุมของพลเอกมันร้อยเอกมนัสได้เนี่ยแปลว่าต่อไปนี้สิบแปดสส ไม่เอากับรัฐบาล
คือคำถามสงสัยนะคือพลเอกวิทย์บิ๊กน้อยกับผู้กองธรรมนัสเนี่ย
ครับ อ่ะ
ไม่น่าที่จะอึดอัดกันนะ
อ๋อตอนนี้
เหมือนเหมือนจะเป็นเสียงเดียวตลอดนะตั้งแต่อยู่พลังประชารัฐอ่ะ
ครับเมื่อ เมื่อเช้าวันนี้นะครับ
ครับ
บิ๊กน้อยเสน้อยพลเอกวิทย์เทพอัศดินณอยุธยาเปิดใจกับสื่อในเครือเนชั่น
เปิดใจเลยเหรอ
เปิดใจเลยในสื่อในเครือเนชั่นเนี่ยบอกว่า เมื่อวานเนี่ยคิดจะลาออกแต่มีคนขอ
ครับ เหรอฮะ
มีคนโทรมาขอก็เลยยังไม่ลาออกแต่
ครับ
ในการให้สัมภาษณ์เมื่อเช้านี่
ครับ
บอกอึดอัดกับร้อยเอกมนัส
แล้วก็คำถามกลับไปว่าระดับบิ๊กน้อยกับผู้กองธรรมนัสเนี่ยไม่น่าที่จะอึดอัดด้วยกันนะ
จู่ๆเหมือนแบบว่าไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยแต่
คือไม่น่าจะแยกทางกันอ่ะ ไม่มีปีไม่กุย
ไม่มีควันมันย่อมไม่มีไฟ
เพราะหัวใจสำคัญของคำว่าอึดอัด
อืม
แน่นอนครับบิ๊กน้อยไม่ได้บอกว่าอึดอัดเพราะอะไรไม่มีใครรู้เพราะพูดกว้างๆอยู่ว่าอึดอัด
นะครับ อ่า แต่เราได้ยิน
ไปคนละทาง
ได้ยินข่าวเสมอใช่ไหมว่า ระหว่างผู้กองมนัสมีดีลลับกับคนแดนไก่
อันนี้ได้ยิน
อ่า
ได้ยินตลอดคำถามคือดีลลับเนี้ยบิ๊กน้อยเนี่ยทราบไหม
ซึ่ง ไม่ทราบ
เอาเนี่ยเลยเป็นที่มาของดีลลับเนี้ยทำให้เกิดรอยร้าวแห่งความอึดอัดและคิดจะลาออกในครั้งนี้
ครับ ก็ต้องบอกว่าดีลลับนี้นะฮะก็เกิดขึ้น
ครับ
ระหว่างเลขาธิการพรรค
อ่า
กับคนแดนไกล
คนแดนไกล
โดยที่ไม่รายงานหัวหน้าพรรค
<laughs>
และหัวหน้าพรรคเนี่ยนะครับมีโอกาสไปเวียดนามกับใคร
เออเป็นลุงป้อมตอนที่เชียร์กีฬานี่เหรอ
ก็ลุงป้อมเนี่ยเขาเป็นอะไรนะฮะประธาน
โอลิมปิกไหม
โอลิมปิก
อ่า
เสน้อยยังเป็นเลขาธิการ โอลิมปิกคณะกรรมการโอลิมปิกนะครับ
อ๋อใช่ใช่ก็ต้องไปด้วยกัน
เนี่ยครับดีลลับ
คำถามคือคำถามเมื่อดีลลับเนี่ย
ครับ
ซึ่งไม่รายงานหัวหน้าพรรคเป็นดีลลับเรื่องอะไร
อ่าอันนี้เราวิเคราะห์นะว่ามาจากไหนจากท่าทีและการเดินเกมของร้อยเอกมนัส
วิเคราะห์นะ ถูกต้องครับ
นะครับหนึ่งดีลลับในการล้มรัฐบาลประยุทธ์
อันนี้ยังมีต่อเนื่องรอแค่จังหวะ
มีมาตั้งแต่กันยายนปีหกสี่
สี่กันยา
ครับ
ปีหกสี่
อ่า
และตอนนี้ก็ยังอยู่ต่อเนื่องซึ่งเป็นเหตุผลที่ฝ่ายเสต่างๆของลุงตู่ต้องประเมินว่าเมื่อเปิดสภาแล้วเนี่ยจังหวะไหนที่จะถูกล้มได้บ้าง
อ่า ครับเพราะฉะนั้นกังวลดีลลับอันที่สองคือเข้าร่วมรัฐบาลเพื่อไทยในครั้งหน้า
ครับ อันนี้ชัดเจนเขาจับมือเรียบร้อยแล้ว
ชัดเจนยิ่งกว่านั้นร้อยเอกธรรมนัสเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อมาตลอดว่าถ้ารัฐบาลชุดนี้จะเอาเขากลับเข้าครม.เขาไม่เอา
ครับ อืม ไม่เอาเสนอเรื่องปรับครม.ให้
ตำแหน่ง
ทีมผู้กองเข้าไปเนี่ยไม่เอา
ไม่เอานะแล้วก็ตอนนี้เตรียมสละเรือพรรคเศรษฐกิจไทยควบรวมกับเพื่อไทยสู้ศึกเลือกตั้ง
อันนี้ขีดเส้นใต้ครับข้อนี้น่าสนใจว่าสละเรือคือเอาพรรคเศรษฐกิจไทยไปรวมเพื่อไทย
นะ อ่ะ
แสดงว่าพรรคเศรษฐกิจไทยไม่มี
พรรคเศรษฐกิจไทยอาจจะมีแต่ไม่ส่งสส
ไม่ส่งสส
เพราะมีไว้สำรอง
และผู้กองก็ไม่อยู่เศรษฐกิจไทยจะไปอยู่นี่เหรอ
จะไปอยู่นี่เพราะเราเคยบอกข่าวนี้ว่าได้ข่าวมาแล้วแต่วันนี้มันเริ่มชัด
เริ่มชัด
เริ่มชัดว่าดีลนี้การสละเรือนี่แหละที่ทำให้พลเอกวิทย์หรือเสน้อยเนี่ย แทบจะอยู่ไม่ได้
ผมแบบง่ายๆทั่วไปถ้าบิ๊กน้อยรู้ว่าเขาจะสละเรือไปควบรวมเพื่อไทยเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคลาออกตอนนี้ไม่ดีกว่าเลยครับ
นะทีนี้เนี่ยที่เสน้อยบอกว่าเห็นไหมเราเนี่ยต้องอยู่เพื่อคนอื่นอะไรด้วยนะ
อ๋อเพราะมันยังมีคนอื่น
เพราะว่าการที่เอามาไม่ใช่แค่สิบแปดสสไง
ต้องถูกต้องมี
แล้วก็มีคนอื่นอีกเป็นร้อย
และไปเปิด
ที่เพิ่งเอาเข้ามา
ไปเปิดตัวไอ้ว่าที่สสหลายจังหวัดเออใช่ใช่ใช่
ถูกทีนี้เนี่ย ตอนนี้ที่มีข่าวเสมอที่เราบอกว่าทำไมผู้กองและพรรคเพื่อไทยกับคนแดนไกลคิดว่าเอาร้อยเอกธรรมนัสมามัน win-win
เออใช่
win-win ตรงที่ว่าเพื่อไทยเนี่ยก็จะได้ไม่ต้องสู้หลายหลายหลายค่าย
เพราะ ซึ่งจุดแข็งของผู้กองอยู่ที่ทางเหนือตอนบนเหนือตอนบนนะ
ภาคเหนือ กับอีสานบางส่วน
อีสานเมืองเพราะถ้ารวมกันเนี่ยไม่ต้องมาแข่ง
อ่ะ
ประหยัดงบประมาณด้วย
เหนือ เหนือเนี่ยเพื่อไทยไม่เหนื่อยแล้ว
ไม่ต้องเหนื่อยแล้วอ่ะ
ไม่ต้องเหนื่อยอีสานเนี่ย
ผู้กองไม่ต้องเหนื่อย
ผู้กองไม่ต้องเหนื่อยและแถมจะมีศัตรูร่วมกัน
คือพรรค
คือภูมิใจไทย
คือภูมิใจไทยเออใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ อ่าเพราะฉะนั้น
เพราะภูมิใจไทยเขาฐานที่มั่นก็คืออยากยึดอีสานกัน
ถ้า ถ้าเขาควบรวมคนที่หนักหนาสาหัสคือภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยภูมิใจไทยอันที่สามพอควบรวมปั๊บเนี่ยให้ผู้กองธรรมนัสนั่งรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
ครับ อ่า
ทิ้งบิ๊กน้อยเลยไหม
อ่ะอันเนี้ยที่พี่วีบอกอะ
เออ
เลยคิดจะลาออกก่อน
บิ๊กน้อยเลยเพราะจะคิดจะทิ้งแบบนี้ไปก่อนดีกว่าแต่ว่าอย่างที่บิ๊กน้อยให้สัมภาษณ์คือมันมีคนอื่นที่เขาเชิญมาเพียบเลย
ลาออกก่อน เนี่ย เนี่ยเราเลยบอกว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่ธรรมนัสเอ็กเพื่อไทย
เออและสูตรนี้ win-win ทั้งคู่และสูตรนี้เป็นหนึ่งในสมการแลนด์สไลด์
ถูกต้อง
ใช่ไหม
และตอนนี้สมการเนี่ยนะตั้งแต่ว่าสมมุติว่า ยังไม่มีเลือกตั้งนะ
เออ
ล้มรัฐบาลลุงตู่ได้เนี่ย
เออ
รัฐบาลใหม่ข้างหน้ามาจากไหน
มาจากนี้ก็บอกว่าเอาเป็นว่าถ้าพลังประชารัฐของลุงป้อม
อ่า ครับ
เดิมเนี่ยนะ
อืม
สามารถทำได้สักห้าสิบเสียง
ห้าสิบ
เศรษฐกิจไทยยังไม่รวมเนี่ยเขามี
ยี่สิบ
ยี่สิบถ้ามารวมปั๊บเขาก็มาบวกตรงนี้ใช่ไหม
ก็เข้าไปเกินข้ามเส้นสองร้อยเลย
เจ็ดสิบแล้วนะของเพื่อไทยหนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยแล้วกันนะ
อ่า ก็ข้ามเส้นสองร้อย
แต่คุณทักษิณบอกตลอดใช่ไหมว่าต้องการเท่าไหร่
สามร้อย
ต้องสามร้อยอัพเพราะต้องหาอีกพรรคหนึ่งประมาณห้าสิบเสียง
ครับ
ไม่รู้พรรคไหนแหละ
อืม
พรรคที่ตรงนี้ที่ตั้งร่วมกันต้องให้อีกห้าสิบเสียงไอ้นี่คือสมการ
ครับ
ในสู่สมการทางการเมืองการเลือกตั้งครั้งหน้า
อ่า
ต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยท่านนายกประยุทธ์เนี่ยเรื่องของเศรษฐกิจไทยและพรรคเล็กเนี่ยฝากความหวัง ชะตากรรมไว้ที่ลุงป้อมใช่ไหมในการ control กลุ่มสสเหล่านี้ใช่ไหมแต่ถ้าปรากฏการณ์เหล่านี้ถือว่าอะไร
ถือว่าเขาไม่ใช่พรรคร่วมแล้ว
ขอไม่ใช่ร่วมและ
จบ control ไม่ได้
และอีกอันหนึ่งฝากความหวังไว้กับพี่ใหญ่ได้ไหมในการ control
ไม่ได้แล้ว
โอ้
เพราะพี่ใหญ่ไม่สามารถคุมร้อยเอกธรรมนัส
โห
และคุมพรรคเล็กได้
โอ้โหเพราะฉะนั้นถือว่า
เผลอๆคุมในสสพลังประชารัฐได้ไหม
ในเก้าสิบเจ็ดเหรอ
เบ็ดเสร็จไหมไม่เบ็ดเสร็จ
ไม่เบ็ดเสร็จเพราะฉะนั้นเก้าสิบเจ็ดเสียงในพลังประชารัฐและยิ่งเข้าสู่เส้นทางเปิดสภาแล้วตอนนี้ต้องลุ้นกันทุกเวลาเลยครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ